ขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขหกค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ นายทัศพลประทีปณัฐลางหัวหน้ากลุ่มงานสถานบริการสองสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยค่ะ ต่อไปนะคะได้หมายเลขสามค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนภาคประชาชนค่ะนางสาวบันทรีศรีวงรัตน์เจ้าหน้าที่พัฒนาผลิตภัณฑ์อาวุโสบริษัทเอกดิจิทัลจำกัดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ได้ลูกบอลประจำหลักพันค่ะและกรรมการท่านต่อไปนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขหนึ่งค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะนางสาวปิยนุชอรัญญกานนท์ผู้อำนวยการกลุ่มภูมิสารสนเทศสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานปปชค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะ ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขสองค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะนางอัชดาจิตตคามนักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป เป็นลูกบอล